กิ่งมะนาวครับผม ตอนไว้นะครับ ออกรากครับผม กันเกือบทุกกิ่งเลยนะครับ ดูนะครับ กิ่งมะนาวที่ผมได้ตอนไว้นะครับ ออกรากกันแทบทุกกิ่งนะครับ ที่ตอนไว้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการตอนกิ่งที่ได้ผลนะครับ ติดทุกกิ่งนะครับ ออกรากทุกกิ่งเลยนะครับ ที่เราได้ทำการตอนนะครับ เห็นไหมครับ กำลังแทงรากออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการบอกเคล็ดลับวิธีการตอนกิ่งมะนาวให้มันติดดีแบบนี้นะครับ ให้มันออกรากได้แบบนี้นะครับ บ่าวเซมบ้านสวนสวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวเซมบ้านสวนสวัสดีครับผม บ่าวเซมจะมาทำการตอนกิ่งมะนาวนะครับ มะนาวแป้นนะครับ ออกผลดกนะครับผม แล้วก็ออกทั้งปีนะครับ ต้นนี้นะครับ เราอยากได้กิ่งพันธุ์ของเขานะครับ แล้วเราจะมาทำการตอนกิ่งกันนะครับ อันแรกก็จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีมีดนะครับผม แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวก็จะเป็นขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้นะครับ ก็ประมาณสัก 1 คืนก็ได้นะครับ หรือว่าเอาแค่ชุกๆน้ำขึ้นมาทำเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีน้ำยานะครับผม น้ำยาเร่งรากตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเชือกฟางนะครับผม เราจะทำการตอนเลยนะครับ ผมก็จะมีตัวตอนกิ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกรรไกรตอนกิ่งอย่างดีนะครับ ผมซื้อมานะครับ เราก็จะมาเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปนะครับ ก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งที่ออกเขียวๆเห็นไหมครับ เขียวๆแล้วก็จะมีลายสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ ผมจะตอนเอานะครับ ก็จะออกเขียวๆสีน้ำตาลนิดๆนะครับ นี่กิ่งนี้ก็พอดีนะครับ ในการตอนนะครับ เราจะมาเริ่มการตอนเลยนะครับ เราก็จะเอาใบลิใบออกหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็จะช่วงประมาณสักข้อนะครับ ตาของเขานะครับ ผมนี่ครับ ตาของเขาก็อยู่นี่กับนี่นะครับ แล้วเราก็จะเอาใบของเขาออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวตอนกิ่งใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนซ้ายนะครับ นี่ครับ หมุนซ้ายก่อนนะครับ นี่ หมุนให้รอบเลยนะครับ เขาก็จะทำการเลาะกิ่งให้เรานะครับ จากนั้นเราก็เอาออกมานะครับ เห็นไหมครับ เขาจะลอกกิ่งออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ กิ่งของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เวลาเราทำการตัดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหนามของเขาเดี๋ยวตัดออกหน่อย ครับแล้วจะตำมือเอา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้มีดนะครับ ขูดหน่อยครับขูดลงนะครับ ขูดลงมานะครับ ขูดให้เยื่อให้เขาขาวๆนะครับนี่ ทำการขูดสักหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะขาวๆนะครับเห็นไหมครับ ก็จะขาวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ จะเอา น้ำยานะครับน้ำยาเร่งรากนะครับ นี่ครับชุบกับ ฟองน้ำนะครับที่เราเตรียมมานะครับ แล้วก็ทาไปตรงที่เรา ทำการ ขูดกิ่งไว้นะครับทาให้รอบเลยนะครับ นี่ทาแบบนี้นะครับ ทาให้เขารอบเลย นี่จะเป็นตัวช่วยให้เขาได้ออกรากนะครับ ออกรากไวนะครับน้ำยาตัวนี้นะครับ นี่ หลังจากนั้น เราก็ เตรียมนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับเรามัดใส่ถุงขนาดนี้นะครับพอนะครับไม่ต้องใหญ่มาก เราก็เอามีดตัดนะครับ แหกของเขาออกแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็บีบน้ำออกนะครับบีบน้ำออกให้มัน ไม่ต้องมีน้ำมากนะครับบีบออกเลยนะครับหลังจากที่เราแช่น้ำไว้นะครับ เราบีบออกให้มันประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะเอา ไปแปะนะครับ เราก็เตรียมเชือก นี่ครับ แปะตรงนี้เลยนะครับ นี่ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับแปะอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาเชือกรัดเลยนะครับ นี่ปิดเข้ามา นี่ เชือกรัด เอาเชือกรัดเลยครับ ทำคนเดียวก็ได้นะครับนี่แล้วก็ มัดของเขาเลยนะครับ นี่มัดเลยนะครับ มัดให้แน่นนะครับ เอาให้ตึง นี่ครับ แล้วก็อีกมัดอีกข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็ต้องมัดเหมือนกันนะครับ นี่ มัดเลยครับ นี่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ก็ประมาณสัก 10 วัน ประมาณ 19 วัน 20 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วทีนี้เขาก็จะออกรากมาให้เราดูนะครับ ประมาณสัก 20 วันนะครับผม นี่ครับ อย่างที่ผมได้ทำการตอนไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทำการตอนไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะออกรากให้เราอย่างดีเลยนะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ นี่อย่างกิ่งนี้กิ่งใหญ่นะครับ ก็กำลังแทงรากออกมานะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้พอมันออกรากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปอนุบาลก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการตอนกิ่งแล้วก็ออกรากเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการไปอนุบาลไว้ครับผม ทีนี้ครับ